สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟบ้านตาคลีนะครับ ที่เห็นไกลๆนั่นก็เป็นสถานีใหม่ของสถานีบ้านตาคลีนะครับ ก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ เป็นทางคู่สายเหนือนะครับ ช่วงปากน้ำโพ ลพบุรีนะครับ ที่เห็นนี่ก็เป็นสะพานลอยเพื่อคนข้ามแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ข้ามได้นะครับ ก็สถานีบ้านตาคลีก็จะเป็นสถานีที่ใหญ่นะครับ เป็นอำเภอใหญ่ด้วยนะครับ ประจำจังหวัดนครสวรรค์ ก็จะมีเนี่ยครับสองรางนะครับสองทางนะครับ ทางนี้ก็น่าจะเป็นทางประธานนะครับ จอดรับส่งผู้โดยสาร ทางนู้นก็จะเป็นทางหลีกนะครับ อันนี้ก็ เสานะครับสำหรับรับห่วงทางสะดวก ป้ายยินดีต้อนรับ บ้านตาคลีสเตชันนะครับ ข้างบนก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ สมัยที่เสด็จมาบ้านตาคลีนะครับ นี่ภายในสถานีนะครับ นี่คือสถานีหลังเก่านะครับ นี่เป็นตารางเดินรถนะครับ เที่ยวขึ้นและเที่ยวล่อง อันนี้ก็จะเป็น สำหรับ ห้องสำหรับให้นั่งรอรถนะครับ รอการโดยสารนะครับ ทางนู้นก็จะเป็นห้องจำหน่ายตั๋วนะครับ นี่นะครับ ห้องจำหน่ายตั๋วด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับการรอการโดยสารรถนะครับ สถานีบ้านตาคลี นี่ก็จะเป็น ภายใน ถนนด้านหน้าทางเข้าสถานีนะครับ ก็จะถนน คนเดินบ้านตาคลีนะครับ อันนี้ก็สถานีรถไฟบ้านตาคลีนะครับ ป้ายก็จะบอก ด้านหน้าสถานีนะครับ สถานีรถไฟบ้านตาคลี ตอนเย็นแถวนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินนะครับ เห็นในร้านค้าก็จะมาตั้งนะครับแล้วจะมีวงเวียนให้รถวนนะครับ เป็นตึกแถวอาคารพาณิชย์ โน้นก็ เป็นภูเขาเลยนะครับ สถานีบ้านตาคลีนี่ติดกับภูเขานะครับ ติดกับภูเขาข้างหลังเนี่ยข้างหน้าเนี่ยครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดจำหน่ายตั๋วนะครับ นี่เป็นประแจนะครับสำหรับสับรางอยู่ในสถานีเลยนะครับ หาน้อยมากนะครับที่ประแจจะอยู่ในสถานี อันนี้แผนที่ จังหวัด นครสวรรค์หรือว่าเป็นเส้นทางรถไฟนะครับ ที่ผ่านมาทางอำเภอตาคลีนะครับ ก็จะเห็นนี่นะครับ บ้านตาคลี ดงมะกุนะครับ บ้านหัวหวายก็หนองโพนะครับ นี่เป็นบ้านพักนายตรวจทางบ้านตาคลีนะครับ ข้างในก็จะเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมกินดูแล้วครับ อร่อยนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำอร่อย ใครผ่านมาลองแวะมากันได้นะครับ บ้านตาคลี บ้านตาคลีอยู่ระหว่าง <coughs> สถานีโพนทองนะครับ 4.362 กิโลเมตร แล้วก็ สถานีดงมะกุนะครับ 5.811 กิโลเมตร นี่นะครับ บ้านตาคลีนะครับ อันนี้เป็นป้ายแบบเดิมนะครับ
กรุงเทพ ว่าติดต่อซื้อตั๋วโดยสารได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วค่ะ
สำหรับการ แนะนำสถานีบ้านตาคลีก็ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับนี่นะหลักกิโลนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับให้ดูนะครับ193 กิโลเมตรนะครับ จากสถานีกรุงเทพ บรรยากาศเงียบสงบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ